สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับเส้นทางจักรยานสายดอกไม้นะคะ ดอกไม้บานสองข้างทางเลยค่ะ ช่วงมิถุนายนนะคะ ที่หว่ำแลนด์สวีเดนค่ะ เมืองที่อยู่ชื่อว่า Årjäng นะคะ
ดอกไม้สองข้างทางเลยค่ะ เส้นนี้รู้สึกว่าจะมาทุกวันนะคะอาทิตย์นี้สวยมาก แต่วันนี้จะปั่นไปไกลอีกนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นเส้นที่ชอบที่สุดเลยค่ะ เส้นทางนี้นะคะ ต้องมาทุกอาทิตย์เลยค่ะ สีสันมันก็จะเปลี่ยนแล้วก็แตกต่างไปทุกวันเลยค่ะ เรียกว่าถนนสายดอกไม้ได้เลยนะคะ เส้นนี้วัชพืชข้างทาง สวยมากๆเลยค่ะ
ดอกไม้ที่เส้นนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนไปทุกเดือนเลยค่ะ นี่ก็จะมีดอกชนิดใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะคะ เห็นเป็นดอกเล็กๆ แล้วก็กำลังตูมอยู่ค่ะ แต่เส้นนี้คือสวยน่าประทับใจที่สุดเลยค่ะ
มีนกอินทรีบินผ่านหน้าด้วยค่ะ อุ้ย ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะคะ แต่ก็เห็นเรื่อยๆ
ปลายทางเส้นนี้นะคะ จะเป็นทุ่งดอกลูพินที่แบบว่าสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ก็ จากตรงนี้ไปก็อีกประมาณ 5 กิโลค่ะ แต่ใกล้แล้วนะคะ ติดตามชมนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเส้นทางจักรยานที่ Årjäng หว่ำแลนด์สวีเดนนะคะ มาจบที่เส้นโปรดของวันค่ะ เส้นนี้จะเป็นถนนเรียบเห็นไหมคะ มันจะไม่ขึ้นเนินขึ้นเขาอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ ขับผ่านสวนฟาร์มอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีทุ่งหญ้าทุ่งดอกไม้ให้เห็น เยอะมากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะทำให้เพื่อนๆที่รับชมมีความสุขไปกับวันด้วยนะคะ ช่วงซัมเมอร์ที่สวีเดนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวันต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามชมวันมากเลย อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ